您好 อ้าวทุกคนวันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกันเนาะ ภาษาจีนในวันนี้ก็ขอขอบคุณไปถึง อาจารย์คนหนึ่งอ่ะไม่ใช่อาจารย์ที่เป็นครูที่สอนภาษาจีนแบบ ผมก็เข้าไปเรียนแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่เพิ่งเรียนภาษาจีนด้วยก็เลยอยากรู้เรื่องโครงสร้าง ในการเรียนภาษาจีนว่า เอ๊ะ ภาษาจีนนี่มีโครงสร้างในการแต่งประโยคยังไง แตกต่างจากภาษาอื่นๆยังไง อ่ะ อย่าให้เสียเวลาเรามาดูกันเลย เอ่อหกพื้นฐานในการแต่งประโยคนี้นะครับ โครงสร้างที่หนึ่งเนาะ เราก็จะมี เอ่อ ประธาน กริยา แล้วก็กรรมนะครับ อย่างเช่น ก็อันนี้คล้ายๆกับภาษาเขมรแล้วก็ภาษาไทยด้วย เช่นคำว่า 我爱你我爱你เนาะ เห็นชัดๆเลยว่า 我我เป็นคำ เป็นคำประธานนะครับ 爱爱เป็น กริยา และ 你นี้เป็นกรรมเนาะ เราก็มารวมประโยคว่า 我爱你อ่า ต่อไป ผ่านๆไปนะ ต่อไปก็คือ ประธานกับ วิเศษเนาะ นี่ก็จะเป็น adjective นะครับ เช่น คำว่า 我很爱ถ้าเราอยากจะเติมคำว่า อ่า อันนี้แบบชมตัวเองเนาะ ผมน่ารักหรือว่าฉันน่ารักก็ได้นะ 我很爱ก็คือคำว่า很很ตรงนี้เป็นคำขยายของคำว่า 爱เนาะ เราก็จะได้ประโยคแบบ แบบนี้ สามนะครับ สามก็คือ ประธานกับ ขยาย กับ กริยา กับกรรม และประธานขยายกับ adjective เช่นคำว่า 我很爱你我很爱你อันนี้ไม่ใช่คำว่า เอ่อ 爱你อีกแล้วนะ เป็นคำว่า 我很มีคำว่า很เข้ามาใช่ไหมครับ เราก็เป็นขยายกับคำว่า 爱เนาะ แปลว่า ฉันรักคุณมาก หรือ คำว่า 我们都是泰国人我们都是泰国人我们都是泰国人แปลว่าพวกเราทุกคนเป็นคนไทยนะครับ ก็คือคำว่า นี่เป็นขยายเนาะอ่ะมาต่อไปนะครับผ่านๆไป ที่สี่ที่สี่ก็คือ ประธานกับเวลาพักแสดงแล้วก็ประธานเอ่อพักเวลาประธานแล้วก็ภาคแสดงนะครับ อย่างประโยคนี้เนาะเราก็จะเติมอ่านได้ว่า ชีเต้นวัวชีฟัง ชีเต้นวัวชีฟังชีเต้นวัวชีฟัง ซึ่งแปลว่า ผมกินข้าวตอนเจ็ดโมง ผมกินข้าวตอนเจ็ดโมง ก็คือคำว่าเต้นฉีเต้นแปลว่าเจ็ดโมงนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่เหมือนภาษาไทยนะโครงสร้างแบบนี้ถ้าเราจะพูดให้เหมือนภาษาไทยตามโครงสร้างนี้เราจะฟังไม่ไม่รู้เรื่องและเหมือนสลับกันนะครับ ถ้าภาษาจีนเราก็จะมาคำว่าเวลากับภาคประธานกับภาคแสดงอ่ะเรามาสรุปสี่พื้นฐานกันเนาะก็จะมีหนึ่ง subject plus verb plus object the second subject plus adjective and three subject plus adverb plus verb plus object or subject plus adverb plus adjective and then four subject plus time plus ภาคแสดง and uh, time plus subject plus ภาคแสดง ยังไงยังไงถ้าแต่งประโยคได้หรือไม่ได้ก็บอกด้วยนะ อังกฤษเอ่ยไทยเอ่ยจีนเอ่ยทีละนิดทีละนิดแล้วก็ฟังแบบรู้เรื่องกันเนาะอ่ะสวัสดีครับ